สวัสดีครับ ผมเสรี หล่อกัณภัย วันนี้มาร่วมกับรายการ Living Life อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสร่วมกันคิดจากพระธรรม ยากอบ บทที่ 1 ข้อ 12 ถึงข้อ 27 ด้วยกันครับ
ยากอบบทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 27
คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ อย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่า พระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ถูกความชั่วล่อลวง และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงใครเลย แต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเอง คือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำ เมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาป และเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า อย่าถูกหลอกเลย ของประทานที่ดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบน คือมาจากพระผู้สร้างแห่งบรรดาดวงสว่าง ในพระองค์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลง เมื่อตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงเข้าใจในเรื่องนี้ คือให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะฉะนั้นจงขจัดความโสมมทุกอย่าง และความชั่วที่มีอยู่ดาษดื่น และด้วยใจที่สุภาพอ่อนโยน จงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของพวกท่านให้รอดได้ แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะ และไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไป และลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะแต่ไม่ได้ควบคุมลิ้นของตนเขาก็หลอกลวงจิตใจของตนเอง และธรรมะของคนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้น คือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก
ครับตอนนี้นะฮะกับตอนที่แล้วมีความคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับ ปัญหาหรือการทดลองใจหรือการทดสอบนะฮะก็อยากจะพูดเกี่ยวกับการทดลองใจหรือการทดสอบนี้ว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่อย่าเข้าใจผิดก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้หลอกลวงเราพระเจ้าไม่ได้โกหกเราพระเจ้าไม่ได้ล่อเรามาที่จะติดตามพระองค์แต่เมื่อเราเจอความทุกข์เนี่ย พระองค์อยู่กับเราและพร้อมจะช่วยเหลือเรางั้นอย่าเข้าใจผิดว่าพระเจ้า ทำไมให้เราเจอปัญหาอย่างนั้นนึกว่าพระเจ้าล่อลวงเราไม่ใช่ครับพระเจ้า ให้เราเจอเพื่อเราเติบโตขึ้น แล้วก็ บางครั้งเมื่อเราเจอความทุกข์ยากลำบากเนี่ย เราอาจจะใส่อารมณ์โกรธเข้าไปทันทีนะครับในพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ผมอยากจะเน้นในข้อ ที่19บอกว่าพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงเข้าใจในเรื่องนี้คือให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธ ครับก็ขอพูดนิดนึงเพื่อความเข้าใจนะครับเมื่อบอกว่าช้าในการโกรธเนี่ยก็อยากจะขยายความนิดนึงว่าการโกรธเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเสียทีเดียว ความโกรธกับความบาปเป็นคนเรื่องกันนะครับ ในพระคัมภีร์เอเฟซัสบอกว่าโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปนั่นหมายความว่าความโกรธไม่ได้เป็นความบาปแต่ถ้าเราไม่จัดการกับความโกรธให้ดีหรือเรา โกรธง่ายเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาได้จะนำเราไปสู่ ความบาปได้ฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้จึงแนะนำว่า ช้า นะฮะในการพูดแต่ว่าอะไรฮะ ไวในการฟังก็คือว่า เราจะพูดอะไรก่อนที่จะ พูดด้วยความโกรธเนี่ยให้ฟังก่อนบางทีเราเข้าใจผิดก็ได้เขายังพูดไม่ครบเลยเราฟังไม่เข้าหูเราก็โกรธเข้าไปก่อนแล้วนะในพระธรรมตอนนี้จึงแนะนำว่า อย่าโกรธเร็วโกรธช้าๆนะฮะก็คือถ้าเราโกรธง่ายเนี่ยก็จะทำให้เรา ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องได้หรือเป็นการที่เกิดความเข้าใจผิดเพราะเราไปตีความอย่างรวดเร็วยังไม่ทันฟังให้ดีๆนะฮะนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้เลยบอกว่า ให้เราเนี่ย ถ่อมใจลงการฟังเนี่ยเป็นการถ่อมใจ อย่างหนึ่งแล้วเป็นการป้องกันความโกรธที่ไม่จำเป็นนะครับ นอกจากให้เรา ช้าในการพูดแล้วไวในการฟังแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้ยังแนะนำอีกอย่างหนึ่งบอกว่า ฟังเฉยๆไม่พอนะฮะในนี้บอกว่า ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเองนะ ตอนต้นเนี่ยบอกว่าพระเจ้าไม่ได้หลอกเรา แล้วบางทีเราอาจจะหลอกตัวเองก็ได้การหลอกตัวเองก็คือว่า เราอะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนที่ดีเราเชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่าการเชื่อฟังต้องเป็นรูปธรรมออกมานะครับก็คือไม่ใช่ฟังสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำแต่ต้องทำตามมี การกระทำที่แสดงออกมาเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่า ในข้อ23เตือนว่าเพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะและไม่ใช่ผู้ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงาเพราะเมื่อเห็นแล้วก็จากไปและลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไรนะถ้าผมมี อะไรสกปรกที่หน้าผมเห็นแล้วแล้วผมก็ปล่อยไว้โดยไม่สนใจไอ้ความสกปรกมันก็อยู่ที่หน้าทำนองเดียวกัน ผู้เขียนพระธรรมยากอบเตือนเราว่าเมื่อเรารู้ ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก เราต้องทำ และรู้ว่าอะไร เป็นสิ่งที่ผิดเราต้องเลิกทำปัญหาคนไทยจำนวนมากเข้าใจว่าความบาปคือการ ทำความผิดในความหมายที่ว่าไปฆ่าคนบ้างไปขโมยของบ้างเนี่ยนึกว่าเป็นความผิดแต่พระคัมภีร์ยังเตือนเราบอกว่าความผิดหรือความบาปอย่างคือการละเลย มีเห็นคนที่เดือดร้อนเราไม่ช่วยเนี่ยพระคัมภีร์ก็ถือว่าเป็นความผิดเป็นความบาปนะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังที่จะไม่ละเลยนะความบาปที่เรามีโอกาสพลาดมากที่สุดคือการละเลยการละเลยคืออะไรฮะก็คือไม่ทำสิ่งที่ควรทำนะครับ เพราะฉะนั้น ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ถ้าเรา รู้เรื่องธรรมบัญญัติ นะแล้วก็ไม่ทำตามเนี่ย ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าคนที่ทำตามเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าจะได้รับความสุขในการประพฤติของตนคนที่ทำความดีเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นการฝืนใจแต่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราจะได้รับความสุขนะฮะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งเมื่อกี้เกี่ยวข้องกับการพูดเขาบอกว่า ช้าในการพูดเนี่ย พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอะไรให้ควบคุมลิ้นของตนนะถ้าไม่ควบคุมลิ้นของตนก็หลอกตัวเองนะแทนที่พระเจ้าจะหลอกเราเรากลับ หลอกตัวเองนะ แล้วก็ การกระทำที่เป็นรูปธรรมที่พระคัมภีร์แนะนำก็คือว่าอะไรการช่วยเหลือ เด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน ถ้าจะพูดเป็นภาษาสมัยใหม่หน่อยก็คือว่าให้เราพร้อมที่จะช่วยเหลือคนด้อยโอกาสคนด้อยโอกาสปัจจุบันก็มีมากมายไม่เพียงแต่แม่ม่ายและเด็กกำพร้าคนด้อยโอกาสก็คือคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบคนที่พิการก็เป็นคนด้อยโอกาสนั้นเราควรจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ ไม่เพียงแต่ พูดช้าๆ แล้วก็ให้ตั้งใจฟังแล้วเนี่ยเราต้องทำตามด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรมที่พระธรรม ยากอบสอนเราและหวังว่าเราจะได้ ทำในสิ่งที่ไม่เพียงแต่ทำตามพระสัญญาของพระเจ้าทำตามน้ำทัยพระเจ้าเรายังจะได้รับความสุขท่ามกลางความยุ่งยากลำบากในโลกนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับขอเราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอพระเจ้าช่วยข้าพงหลายที่จะไวในการ ฟังช้าในการพูด ช้าในการโกรธไม่เพียงแต่เท่านั้นขอพระเจ้าช่วยข้าพงหลายจะ ประพฤติตามสิ่งที่พระองค์สอนไว้ในพระวจนะของพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีการทำออกมาให้ความช่วยเหลือแก่คนที่ด้อยโอกาสคนที่ไร้ที่พึ่งและให้ข้าพงหลายสามารถหยิบยื่นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตให้กับเขาเหล่านั้นเพื่อข้าพงหลายจะได้รับสันติสุขได้รับความชื่นชมยินดีและจะเป็นที่ถวายเกียรติต่อพระองค์ขอขอบคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน